ข่าวนี้เป็นข่าวดีสำหรับข้าราชการทหารนะคะ สภากลาโหมค่ะเห็นชอบปรับเพดานอัตราเงินเดือนกำลังพลให้เท่ากับข้าราชการพลเรือน เตรียมที่จะนำเสนอต่อที่ประชุมครม.ในช่วงสัปดาห์หน้า พร้อมให้เหล่าทัพแล้วก็หน่วยงานขึ้นตรงกลาโหม เข้มงวดกำลังพลนะคะ ปฏิบัติงานในกรอบของกฎหมายด้วย โดยพันเอกคงชีพตันตรวานิชค่ะโฆษกกระทรวงกลาโหมแถลงภายหลังการประชุมสภากลาโหม ว่าที่ประชุมสภากลาโหมนั้นเห็นชอบร่างพรบระเบียบข้าราชการทหารในการปรับปรุงบัญชีอัตราเงินเดือนเพื่อแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำโดยให้ขยายเพดานอัตราเงินเดือนระดับพันเอกขึ้นไปถึงพลโทให้เทียบเท่ากับข้าราชการพลเรือนระดับตำแหน่งนายอำเภอขึ้นไปที่มีการปรับมาแล้วตั้งแต่ปี 2551 รวมทั้งขยายเพดานเงินเดือนทหารชั้นประทวนป.1 ถึงป.2 ให้สามารถปรับเงินไปได้สูงสุดอย่างต่อเนื่องจนถึงขั้นสูงสุดป.3 เพราะที่ผ่านมาข้าราชการทหารนั้นยังไม่เคยปรับตั้งแต่ปี 2538 นอกจากนี้ค่ะยังเห็นชอบแนวทางการกำหนดค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติหน้าที่เวรรักษาการของนายทหารสัญญาบัตรเป็นวันละ 200 บาทและนายทหารชั้นประทวนเป็นวันละ 180 บาท โดยเวรรักษาการที่มีการปรับจะต้องปฏิบัติหน้าที่รักษาการที่ต้องยืนอาวุธประจำการในหน่วยทหารที่มีคลังอาวุธและพร้อมแสดงกำลังได้ทันทีเมื่อมีเหตุการณ์วิกฤตซึ่งร่างพรบฉบับนี้นะคะจะนำเข้าพิจารณาในที่ประชุมครม.ในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ